ดร.เนาวรัตน์ ทรงสวัสดิ์ชัย ประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย อีคอนไทย โดยร่วมกับสภาองค์การนายจ้างอีก 15 สภาองค์การนายจ้าง โดยได้ร่วมกันแถลงข่าวคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งได้มีความเห็นต่อประเด็นการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ 400 บาทว่า การปรับอัตราค่าจ้างที่สูงเกินกว่าความเป็นจริง จะเป็นปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจ และการลงทุนในประเทศไทย เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันยังมีปัญหาจากปัจจัยหลายประการที่มีความผันผวน เช่น ค่าเงินบาท ราคาพลังงาน มาตรการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศ ผลกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม พร้อมกันนี้จะได้นำเสนอยื่นเรื่องคัดค้านในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท พร้อมกันทั่วประเทศ ต่อประธานคณะกรรมการค่าจ้างด้วย
ค่ะ การจัดงานของดิฉันดร.นวรัตน์ ทรงสวัสดิ์ชัยค่ะเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยวันนี้เป็นวันครบรอบ 30 ปี ของการก่อตั้งสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย แล้วก็ดิฉันก็ได้มีการแจกประวัติและหนังสือและผลงานของสภาอุตสาหกรรมแล้วนะคะก็อยากจะให้ท่านลงข่าวให้พวกเรา แล้วก็ดิฉันขอแนะนำประธานสภาอุตสาหกรรม ประธานสภานายจ้างทุกสภานะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ แนะนำไหมคะ ค่ะ สภานายจ้างทั้งหมดเรามี16สภานะคะ และวันนี้เนี่ยเราเห็นพ้องร่วมกันที่จะมาแถลงข่าวเรื่องการคัดค้านนโยบาย ขึ้นค่าแรง 400 บาททั่วประเทศไทยค่ะเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ พวกเราเห็นว่าเป็นการปรับที่สูงเกินความจำเป็น และเป็นปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศการลงทุนของประเทศไทย เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยปัจจุบันยังมีปัญหาและมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งมันมีความผันผวนเช่นค่าเงินบาทค่าพลังงานตลอดจนการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศ ผลกระทบดังกล่าวเนี่ยทำให้การแข่งขันในเชิง ความสามารถของประเทศไทยลดน้อยถอยลงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาให้ SME ของประเทศไทยเรานั้น ยากที่จะสามารถคงอยู่ต่อไปได้ หากขึ้น 400 บาททั่วประเทศไทย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลของการที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราได้แจกลีฟเล็ตไปในข่าวทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านมีคำถามอะไรก็เรียนเชิญค่ะ ค่ะ เราก็จะยื่นต่อท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะค่ะ ก็ท่านต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศเราไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มันอยู่ในขาขึ้นนะคะ เศรษฐกิจโลกก็ดีก็ไม่ใช่ขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าในขณะนี้ค่อนข้างที่จะลำบากต้องบอกอย่างนี้ และคราวนี้เนี่ยเชิงความสามารถในเชิงการแข่งขันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น SME หรือใหญ่ๆก็ดีท่านก็เห็นอยู่ว่าทุกวันนี้เราประสบปัญหาหลายๆโรงงานที่ปิดเพราะอะไรคะ เพราะไม่สามารถที่จะทนต่อการขาดทุนได้ เพราะต้นทุนแรงงานมันสูงขึ้น เพราะปัจจัยค่าไฟก็สูงขึ้น ค่าพลังงานก็สูงขึ้น ทุกอย่างสูงขึ้นทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายเราก็ไม่ได้ขายเพิ่มขึ้น ท่านจะเห็นว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย การส่งออกเราเนี่ยติดลบไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทรายที่บอกแล้วล่ะว่าสภาวะการส่งออกเศรษฐกิจของประเทศอยู่ในสภาพเช่นไร ฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็นด้วยว่า เราสนับสนุนในเรื่องของการ ใช้ปรับค่าแรงโดยใช้ทักษะฝีมือแรงงานมากกว่านะคะ เราสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ แต่ละอุตสาหกรรมนั้นก็มีการ ปรับระดับทักษะความสามารถในเชิงแต่ละอุตสาหกรรมของตัวเองอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขึ้น ค่าแรงแบบนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึง productivity ของอุตสาหกรรมมากกว่าการที่ไปขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น flat rate ทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะคะ เพราะการขึ้นอันนี้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนถึง productivity ของประเทศเราเลย ค่ะ แต่กลายเป็นภาระหรือ burden ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยที่ต้องแบกรับเอาไว้ โดยที่ไม่มีผล อะไร productivity ที่เพิ่มขึ้น อันนั้นมันจะทำให้ผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ เรื่องนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเรายึดตามมาตรา 87 นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันควรจะไปตามขั้นตอน ซึ่งเรามีไตรภาคีซึ่งเป็นองค์กรอิสระในการที่จะมาพิจารณาตามความสามารถของผู้ประกอบการว่าเขาสามารถที่จะจ่ายได้แค่ไหน แล้วปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดมีอะไรบ้างที่เราควรเอามาวิเคราะห์ เพราะต้องใช้ข้อมูลในเชิงสถิติเอามา ร่วมด้วยนะคะงั้นเนี่ยก็อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านไตรภาคีและก็เป็นองค์กรอิสระที่เขาสามารถ คิดตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของนายจ้างและลูกจ้าง วันนี้เนี่ยถ้าเราผลักดันในสิ่งที่เกินความจำเป็น มันจะเกิดผลกระทบในแง่ลบ แง่ลบอย่างไรคะ เพราะถ้าอุตสาหกรรมอยู่ไม่ได้เนี่ย คนที่เดือดร้อนที่สุดคือลูกจ้างเรานะคะ ฝากท่านผู้สื่อข่าวทุกๆท่านด้วยค่ะ